ซื้อที่ตุ้ยที่ดีแดง กลับมา ข้าวเอ้ยเองตื่นมาอีกินข้าวยัง ข้าว นี่เพิ่งนอน
นพสิน ได้มารักษาการผู้กำกับ สืบสวน บกนหนึ่งด้วยอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านรองสมพงษ์ ได้มารักษาการ เป็นประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์ นะครับในสัปดาห์นี้ สามารถที่จะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม สามารถที่จะคุมผู้ต้องหา เพิ่มขึ้นอีกนะครับสิบละสิบเคส นะครับผู้ต้องหาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน นะครับนี่คือบางส่วนที่เอามา มีทั้ง อาวุธปืนยาเสพติดวิ่งราวทรัพย์ลักทรัพย์การพนันทำร้ายร่างกายกู้นอกระบบ แล้วก็หมายจับครั้งเก่าที่อยากจะชี้แจง เคสแรกเราคงจำได้นะ ที่คลิปไปเผยแพร่ที่ประเทศจีน ที่มีคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ ชาว ก็เรียกว่าฉกฉวยเอาซึ่งหน้า วิ่งราวทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวจีน บนรถตุ๊กๆต่อมาเนี่ย เราก็ยังไม่ ยินยอมยังยังไม่ยอมที่จะปล่อยให้อีกคนหนึ่ง คือคนขับ ที่เหลืออยู่ ก็ใช้มาตรการทุกด้านนะท่านรองนพสินท่านรองอุ๊ดท่านรอง กุ้งพุ่งกับมักกะสัน กดดันฮะ ทั้งกดทั้งดันจนกระทั่ง ชื่ออะไรนะ
ครับ
เอ็มดำ เอ็มดำ นะครับเอาไมค์ให้ด้วย เป็นเอ็มดำทนอดรนทนไม่ไหวใช่ไหมเอ็มดำ เพราะอะไร
เพราะว่าแบบว่าถูกล้อมจับหมดแล้วครับ กลัวด้วยครับก็เลยติดต่อขอมอบตัวดีกว่า
ติดต่อขอมอบตัว เพราะเรา กัดไม่ปล่อย
ครับ
เนี่ยตำรวจตามจี้
ไม่รอดแน่
ไม่พูดกับทีมงานจนกระทั่งมามอบตัวเมื่อวานนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นคนขับครับ
ก็ นอกจากตำรวจผลกลาง ได้สั่งการให้ทีมตำรวจท่องเที่ยว มาร่วมกันรับสารภาพใช่ไหม
รับครับ
อ่ารับสารภาพ เป็นคนขี่
ใช่ครับ
แล้วมีการนัดหมายกับอะไรนะที่ยกมือยกไม้มีไหม
อ๋อไม่มีครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับครับถูกไอโตมา
อ่า
ครับ
มีบาดแผลปรากฏชัดเจนอันนี้เป็นคดีหนึ่งแม้จะเกิดขึ้นไปแล้วแต่เราก็ยังเกาะติดติดตามจับกุมกดดันจนกระทั่งมามอบตัว ครับ อีกอีกรายหนึ่งเนี่ยเป็น
ครับ
พอเรามีหมายจับ
มีหมายจับแต่ว่าผมไปเป็นพยานให้ที่สนภาษีเจริญครับ
อ๋อ
เขาจัดการไป
ครับก็เดี๋ยวก็สู้คดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นร่วมกันฆ่านะ อีกอีกคดีหนึ่ง ที่ศาลอาญาธน นะครับอีกคดีเนี่ยเอาคดีตรงนี้ก่อน ที่เห็นมีผิวสีเนี่ยเป็นชาว ไนจีเรีย นักบอลดังๆมีอะไรนะไนจีเรีย เตะบอลเก่ง แต่ไอหมอนี่มาอยู่บ้านเราเนี่ย นะฮะ แล้วก็มาเอา ยาเสพติดมาค้ามาขาย สืบสวนเราเนี่ยนี่นะเล่าให้ฟังเดี๋ยวส่งรูปให้ดูจะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ เข้าขณะเข้าไปจับกุมเนี่ยก็เห็นไอ้หมอเนี่ยกลืนยาเข้าไปในท้อง นะครับนี่ปรากฏนี่นะ สิบก้อน ทั้งหมดนี่นะฮะเราพูดถือช่วยถือด้วย นะครับ เมื่อเห็นผลการเอ็กซเรย์เนี่ยปรากฏชัดเจน มีก้อนเนี่ยอยู่ใน ปลายลำไส้ใหญ่ อยู่สิบก้อน เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองโค้ดเข้ามาแล้วกัน เจ้าที่ตำรวจก็ปรึกษาหารือกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าก็ใช้วิธีการให้กินยาถ่าย หลังจากนั้นก็ มอบตำรวจก็ขอรับตัวมาเฝ้าอยู่ หลายชั่วโมงเลยนะ มีภาพเหมือนกันนะ สวนทวาร จนกระทั่งไหลออกมาทีละก้อนละก้อน โอเคอายุโอเค <laughs> เอารูปมาโชว์เลยเนี่ยออกมาเนี่ยอาจจะดูให้เอาถ้ารูปที่ไม่อุจจาระมาก แต่เห็นสีเหลืองๆเนี่ยนะ นะฮะที่นะฮะผมจะปิดรูก้นไว้เนี่ยนะ นะครับเป็นความพยายามเห็นเหลืองๆไหมเดี๋ยวนะฮะซึ่งพยายามเอายาเสพติดออกมาจากติด ครอบครองประเภทที่หนึ่งเฮโรอีนครอบครองไว้เพื่อนะฮะ รายละเอียดปรากฏตามตรงนั้นก็คงมีรายละเอียดอยู่ในใบแถลงข่าวมีอาวุธปืนคดีอีกสิบกว่าคดี นะครับที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยใส่ หน้ากากเนี่ยก็คงจะ เป็นส่วนหนึ่งที่
จากทิศจินดาครับที่ให้สั่งการตำรวจทุกบชดำเนินการกวดขันต่อต้านอาชญากรรมนะครับทางท่านรักษาการนะครับท่านพลตำรวจโทธนิต มหาถาวรผู้บัญชาการรักษาการผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยก็สั่งให้บกหนึ่งถึงเก้านะครับในส่วนผมที่รับมาก็จะปฏิบัติการเชิงรุกตามนโยบายของท่านรักษาการ นะครับคือนโยบายท่านว่ารู้ก่อนไม่ใช่เหตุเกิดแล้วไปจับคือเรารู้ก่อนเป็นการป้องกันครับนะครับการป้องกันเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็นโยบายท่านรองผู้การและผู้กำกับทุกสนรวมทั้ง ทางรักษาการผู้กำกับสืบสวนบกนหนึ่งนะครับท่านนพสินช่วยกันก็เป็นผลงานที่ผ่านมานะครับผู้ต้องหาส่วนส่วนส่วนใหญ่ ที่เป็นร้อยเนี่ยเอาไปฝากขังแล้วนะครับอันนี้ก็เหลือในจับเพิ่งจับได้เมื่อวานนะครับ ขอบคุณครับ
ทั้งทั้งหมดเนี่ยร้อยกว่าคนเนาะ
ครับทั้งหมด
ร้อยสามสิบแปดคน
ครับทั้งหมดร้อยสามสิบแปดคนนะครับ
ร้อยสิบหกราย
ครับคดีร้อยร้อยร้อยสิบหกคดีนะครับแล้วก็จับได้ผู้ต้องหาร้อยสามสิบแปดคน ก็เป็นผลงานของเราปฏิบัติการเชิงรุกตามนโยบายของท่านรักษาการผู้การนครบาลนะครับทุกอาทิตย์ครับในรอบสัปดาห์นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น อยู่แบบสงบสุขครับ
มีความมั่นใจ ท่านครับดูปืนเรียกว่าอีโบะหรือลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ นะครับ แล้วก็ยังมีพี่อุ๊ดชูให้ดูหน่อยดิ อันนี้เป็นขนาดจุด เก้ามม เฮ้ยสนใจจังเว้ย